กราบสวัสดีทุกคน เหมือนเดิม ตาที่เราจะชนะไหม ก็ ตอนนี้เกมถ้าหลุดก็โดนแบนนะ ห้านาทีเพิ่มไปเรื่อยๆน่าจะแก้แล้วนะเมื่อกี้ผมหลุดไม่โดนนะมันให้มากดต่อจากเดิมเลย
Lux never loses.
แต่ประเด็นคือจับ คิว
I see you can't take your eyes off me.
จับคิวบางทีก็ไวบางทีก็ช้า ประเด็นคือไม่เอาแรงเขียวมาให้ผมเลย เออ เกมนี้ไม่มีน้อยบอลนะน้อยบอลไม่ว่าง ไปปิดไฟเล่นกล้ามกันอยู่ ก็ฝากทุกคนที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์
Select your starting point.
ตรงไหนดี อยากได้รองเท้าอ่ะ คนน่าจะแห่ไปเอากระทากันเยอะ ไว้เดี๋ยวจะทำ อี พี รีวิวอาวุธทอง ว่าแต่ละอันทำอะไรได้ ไปแล้วเฟียวเนาะ
Change your starting point.
สามต่อสาม สามอุ้ย สองตี้อะ
Battle Crush!
ตี้เลย วิมันพลาดไปกด skill พอดี วิ่งไปหาเพื่อนมาแล้ว
A sealed item appears. Designating safe areas.
อืม ต้องรีบกลับไปหาเพื่อนละ เดี๋ยวโดนตีน เราจะเก็บหีบไปปลอมตัวเพื่อที่จะได้อันดับท้ายๆนะ <laughs> เย็นเย็น
Safe areas have been reduced.
ยังไงยังไงเพื่อน
Team member died.
อ้าวเพื่อนตุย เอาที่ชุบ เฮ้ย อ้าวเพื่อนเก็บไปแล้วป่ะ เก็บไม่บอก ไปไปรีบไปชุบ
Designating safe areas.
เอ้าเพื่อนเก็บไปนี่ว่าเพื่อนเป็นคนชุบ ลืมลืมลืม ดาบดีกว่า จะลองหุ่นเอากองลองหุ่นในป่านี่ไม่เนียนแน่ ให้มันไปก่อน
Safe areas have been reduced.
เกิดเราก็โดนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บได้ มันเยอะมันเยอะจริง อุ้ย
A mythic weapon will appear soon.
ตัดท้องตัดท้อง
A mythic weapon appeared. Designating safe areas.
เอาไม่เอานะไม่ฝืน
Shaky, shaky.
ให้มันตีกันไป อุ้ย
Safe areas have been reduced. A team member died.
แปดเหรอ
Come out.
A golden chest will appear soon.
Lops is the best at hiding.
A golden chest has appeared. Designating safe areas. Safe areas have been reduced.
ไม่ไหวนะ ดูทรงแล้วไม่รอดแล้วดูคนเดียว
Designating safe areas. The Statue of Revival appeared.
ต้องรีบต้องรีบเพ่นจากตรงนี้
Heads up! Boom crush!
เฮ้ยเกือบเกือบ
Come out!
Safe areas have been reduced.
Shaky, shaky!
นึกว่าจะชุบได้
Designating safe areas.
แอบจะพังแล้วนี่นะ รีบไปรีบไป
Safe areas have been reduced.
อุ้ย
Designating safe areas.
อือหือจมเหมือนเดิม
Your team was wiped out.
Safe areas have been reduced.
หลอดสีเลือดนี่มันเป็นไว้บ่งบอกว่ามันคนละตี้กันนะ สี เนี่ยเนี่ยเนี่ย สีม่วงก็คือฝั่งตี้สีม่วง
I shall repay this kindness.
โอ้ยทิ้งชีวิตด้วย นี่เสือนี่ฉัน เกรียนดีจริง